สวัสดีน้องๆทุกคนที่กำลังเตรียมตัวสอบในปีนี้นะครับ วันนี้เหมือนเดิมนะครับพี่แชมป์เอาข้อสอบดีๆ แล้วก็มีเทคนิคดีๆ มาให้พวกเราได้ลองฝึกคิดกันดู ในวันนี้นะครับพี่มีข้อสอบสายอำนวยการ ซึ่งเป็นข้อสอบที่พวกเรากำลังจะสอบกันในปีล่าสุดเป็นแนวเดียวกันเลยนะครับ ซึ่งข้อสอบในลักษณะนี้นะครับถือว่าเป็นยาขมของใครหลาย ๆ คนเลยถูกไหมน้องเนี่ยบางคนบอกว่าพี่ให้ผมมามีความสมเหตุสมผลเนี่ยผมขอกลับไปคิดเลขดีกว่านะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับมันคือโจทย์เกี่ยวกับความสมเหตุสมผลนะครับ พี่นะครับเอาเทคนิคดีๆ ที่เราสามารถนะครับมองนะครับโจทย์ออกได้ง่าย ๆ มาฝากทุกคนนะครับสำหรับเทคนิคที่พี่พูดถึงเนี่ยมันคือการเขียนแผนภาพ แต่ก่อนที่พี่จะพาพวกเราไปทำโจทย์ข้อนี้นะครับ พี่ขอสรุปไว้ให้พวกเราก่อนก็แล้วกันนะครับ สิ่งที่เราต้องใช้ก่อนที่จะทำโจทย์ข้อนี้นะครับ อันดับแรกน้องต้องเข้าใจนะครับ keyword ที่เราจะต้องใช้ก่อนโอเคไหมครับ keyword ที่พี่จะให้นะครับ ข้อแรกเลยนะครับ ข้อที่1นะข้อที่ 1 ในการเขียนแผนภาพ ถ้าเขาบอกว่าเรามีสิ่ง 2 สิ่ง แล้วเขาบอกว่านะครับมันไม่มีหรือว่าไม่เป็นนะครับ สิ่งนี้นะครับไม่มีอีกสิ่งหนึ่งสิ่งนี้ไม่เป็นอีกสิ่งหนึ่ง keyword คือคำว่านะครับไม่มี ไม่เป็นนะครับ ลักษณะของรูปที่น้องจะวาดออกมาอยู่ในลักษณะนี้นี่นะครับ มันจะเป็นวงกลม 2 วงที่ไม่มีความเกี่ยวข้องกันเลยนะครับ เพราะนะครับอีกสิ่งหนึ่งไม่ได้เป็นอีกสิ่งหนึ่งนั่นเอง รูปที่2ครับน้องๆ รูปที่2นะครับ keyword เวลาน้องจะไปดูนะครับ ถ้าเขาบอกว่านะครับ บางชนิด นะบางตัวนะครับ บางอันอย่างเงี้ยโอเคไหมครับ บางชนิด บางตัว บางอัน แสดงว่านะครับวงกลม 2 วงนี้มีความเกี่ยวข้องกันอยู่นั่นเองนะครับนี่ มีส่วนที่เกี่ยวข้องกันนะอีกสิ่งหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นอีกสิ่งหนึ่งด้วยโอเคป่ะแต่ไม่ได้เป็นทั้งหมดไงนะครับ เกี่ยวข้องกันแค่บางส่วนเท่านั้นนะครับ สุดท้ายนะครับสุดท้าย keyword ตัวสุดท้ายที่น้องจะต้องรู้เลยนั่นก็คือนะครับทั้งหมด ทั้งหมด ทุกตัวนะครับ ทุกอันอย่างเงี้ยนะครับ เราจะสามารถเขียนมันออกมาให้อยู่ในรูปลักษณะแบบนี้ครับนี่สิ่งหนึ่งนะครับเป็นทั้งหมดของอีกสิ่งหนึ่ง เป็นทุกอันของอีกสิ่งหนึ่งนะครับ รูปที่ได้ออกมาก็คือนี่นะครับ เรามีสิ่งหนึ่งอยู่ในอีกสิ่งหนึ่งนั่นเองนะครับ ได้ออกมาเรียบร้อยทุกคน มีแค่ 3 ตัวนี้เท่านั้นนะครับ หลักๆเลยนะครับ รู้แค่ 3 ตัวนี้น้องก็สามารถทำโจทย์ในลักษณะนี้ได้แล้วนะครับ มาดูในโจทย์ข้อนี้กัน เขาบอกว่านะครับสุนัขบางตัวเป็นเสือ สุนัขทุกตัวเป็นสิงโต เสือทุกตัวเป็นสิงโต ดำเป็นสิงโตโอ้โหนะถ้าใช้ความรู้สึกตอบเนี่ยเป็นไงน้องคงปวดหัวน่าดูถูกไหมครับแล้วเขาถามว่าข้อใดสอดคล้องกับเงื่อนไขข้างต้นมากที่สุดช้อยข้อแรกเขาบอกดำเป็นสุนัขนะครับเฮ้ยตอนแรกดำเป็นสิงโตแล้วดำเป็นหมาได้ไงวะถูกไหมนะครับตีกันเละแน่นอน2ดำเป็นเสือ3สิงโตบางตัวเป็นสุนัขนะครับ4สิงโตทุกตัวเป็นเสือเห็นป่ะถ้าสมมติเราเอาความรู้สึกเราลงมาเล่นเนี่ยนะครับเราก็จะช้ำไปตามระเบียบถูกไหมข้อนี้นะครับเวลาเจอโจทย์ลักษณะแบบนี้พี่เน้นย้ำเลยว่าห้ามตอบมันด้วยความรู้สึกนะครับเอาแผนภาพที่พี่ให้ไปเนี่ยนะครับไปใช้มาเริ่มกันเลยนะครับในเงื่อนไขข้อที่1ครับทุกคนโจทย์เนี่ยเขาบอกว่าอะไรครับเขาบอกว่านะครับสุนัขบางตัวเป็นเสือนะครับบางตัวเท่านั้น นะครับบางตัวเพราะฉะนั้นเจอ keyword แล้วนะครับคำว่าบางเนี่ยนะครับคำว่าบางต้องวาดรูปออกมาลักษณะยังไงทุกคนนี่เลยนะครับเจอคำว่าบาง เพราะฉะนั้นรูปที่ออกมานะครับพี่ให้รูปฝั่งซ้ายเนี่ยคือสุนัข รูปขวาคือเสือนี่เรามีแค่บางตัวเท่านั้นนะครับ นะเรามีแค่บางตัวเท่านั้นที่เกี่ยวข้องกันได้รูปออกมาเรียบร้อยลักษณะแบบนี้ไปดูเงื่อนไขที่2เขาบอกว่าสุนัขทุกตัวเป็นสิงโตเงื่อนไขที่3เสือทุกตัวเป็นสิงโตน้องเจอ keyword คำว่าอะไรครับนี่คำว่าทุกตัวถูกไหมนะครับคำว่าทุกตัวตรงนี้เลยย้ำคำว่าทุกตัวพอเจอคำว่าทุกตัวเฮ้ยนี่เลยนะครับทุกตัวเนี่ยแสดงว่าอะไรครับ ไอสุนัขกับเสือเนี่ยนะครับสองอย่างนี้มันต้องอยู่ในอะไรแน่นอนนะครับมันต้องอยู่ในสิงโตอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นนะครับจากรูปที่เราวาดไว้แล้วพี่ก็นะครับวาดรูปเพิ่มเข้าไปอีกหนึ่งรูปถูกไหมครับสุนัขกับเสือนะครับต้องอยู่ในอะไรครับต้องอยู่ในสิงโตถูกไหมนะครับ keyword ของเราคือคำว่าทุกตัวนะครับสุดท้ายดำเนี่ยนะครับเป็นสิงโตเพราะฉะนั้นเวลาน้องมองรูปแบบนี้นะครับให้น้องมองแล้วแยกพื้นที่ออกเป็นส่วนๆนะครับ1 2 3 4เห็นไหมพื้นที่มี4ส่วนด้วยกันเพราะการที่เขาบอกว่านะครับ เจ้าดำเป็นสิงโตเนี่ยทุกคนนะครับการที่เขาบอกว่าเจ้าดำเป็นสิงโตมันหมายความว่าดำจะอยู่ตรงไหนได้บ้างครับนี่ดำอาจจะอยู่ตรงนี้ก็ได้ถูกไหมนะครับเนี่ยเจ้าดำเนี่ยดำอาจจะอยู่ตรงนี้ก็ได้ดำอาจจะอยู่ตรงนี้ก็ได้หรือดำอาจจะอยู่ตรงนี้ก็ได้นะครับไม่ว่าดำจะอยู่ตรงไหนดำก็เป็นสิงโตนั่นเองนะครับ มาดู choice กันนะครับมาดู choice กันข้อใดสอดคล้องกับเงื่อนไขมากที่สุด ข้อที่ 1ดำเป็นสุนัขถูกต้องไหมครับเนี่ยดำอาจจะเป็นสุนัขได้ถูกไหมแต่นะครับจำเป็นต้องเป็นสุนัขอย่างเดียวไหมดำอาจจะเป็นเสือก็ได้นะเนี่ยดำมันสามารถอยู่ในเสือได้ด้วยนะครับต่อไปข้อที่ 2 ข้อที่1เนี่ยตัดทิ้งไปนะถูกไหมครับมันไม่ได้สอดคล้องมากที่สุดนะการที่เขาบอกว่าดำเป็นสุนัขเนี่ยเราก็มาดูรูปแล้วเฮ้ยดำอาจจะเป็นเสือก็ได้หรือดำอาจจะเป็นสิงโตอย่างเดียวก็ได้โดยที่ไม่เกี่ยวข้องกับสุนัขและเสือเลยนะครับต่อไปดำเป็นเสือนะครับดำเป็นเสือได้ปะเฮ้ยดำอาจจะเป็นสุนัขก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นเสืออย่างเดียวตัดทิ้งไปนะครับสุดท้ายนะครับยังไม่ท้ายสุดช้อยข้อ3ก่อนสิงโตบางตัวเป็นสุนัขทุกคน สิงโตบางตัวเป็นสุนัข นะครับเพราะฉะนั้นน้องสังเกตนะสิงโตบางตัวเป็นสุนัขนะครับแสดงว่าเนี่ยเรามีสิงโตบางตัวที่อยู่ในสุนัขได้ถูกไหมนะครับนั่นหมายความว่าข้อที่3เนี่ยถูกต้องไหมถูกต้องแล้วนะครับมาดูข้อที่4สิมันผิดยังไงนะครับสิงโตทุกตัวนะครับเป็นเสือ สิงโตทุกตัวจำเป็นต้องเป็นเสือไหมครับเนี่ยเรามีสิงโตที่อาจจะเป็นสุนัขก็ได้หรืออาจจะเป็นสิงโตอย่างเดียวก็ได้โดยที่ไม่ได้เป็นเสือเพราะฉะนั้นข้อที่4ก็กาทิ้งไปเลยนะครับข้อที่สอดคล้องนะครับกับเงื่อนไขที่เขาให้มามากที่สุดนั่นก็คือช้อยข้อที่3นะครับสิงโตบางตัวเป็นสุนัขเอาแผนภาพนี้ไปใช้เจอโจทย์แบบนี้อีกเมื่อไหร่นะครับน้องเก็บแต้มได้แน่นอนนะ